สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการทำนะครับการการทำการบ้าน KUMON นะครับ ทุกคน สมาธินะครับ โอเคนะครับ โอเคครับอันดับอันนี้ครับข้อเฉลยครับสองคูณสามได้หกหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองเก็บไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะผิดแต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ผิดอยู่แล้ว โอเค นี่เจ็ดเจ็ด เจ็ด สอง อันนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับข้อที่สามครับ เดี๋ยวเราจะซูมครับซูม ซูมครับซูมโอเค ขีดบวก ขีด เท่ากับขีด โอเคครับ โอเคมา ห้าคูณสามเท่ากับ แล้วก็เอาสิบห้าคูณ ห้าคูณสามได้เท่าไหร่ครับสิบห้าห้าสิบห้าคูณสี่ครับได้ สิบห้าคูณสี่ยากหน่อยนะ ห้าสิบหกนะครับแล้วก็เขียนครับ ห้าสิบหกเอนะครับทุกคน ห้าสิบหก แล้วก็และอะไรคุณได้ห้าสิบหกแล้วก็เรามาคืนเลย ครับแต่ผมอ่าน่าจะเป็นห้าครับอ่า ลองคุณดูห้า หนึ่งห้า โอเคนะครับ อันนี้นะครับเจ็ดนะครับน่าจะเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็ใส่เจ็ดครับได้ได้สี่แล้วก็ใส่ไปเลย อี พี นี้ก็จะยากหน่อยครับ แล้วก็หาครับอะไรคุณได้คุณได้นะครับทุกคน ตามแต่ผมขี้เกียจครับไปเข้าถึงกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ไฟไม่ดับแล้วมั้ง ข้อที่สี่นะครับ หกนะครับ หกคูณหนึ่งได้เท่ากับสี่นะครับทุกคนแล้วก็เอาเขียนคนละมาคือยี่สิบสี่ครับทุกคน บอกมา โอเคครับ เขียนเลยครับยี่สิบสี่ แล้วเราครับแล้วเราก็แล้วก็เอาแล้วก็ใส่ยี่สิบสี่ครับแล้วก็มาหาคอรนอให้ได้ครับคอรนอนะครับเป็นยี่สิบสี่ครับแล้วก็หาผลของยี่สิบสี่นะครับทุกคนอันนี้นะครับคือสี่นะครับ <laughs> อันนี้ครับสี่นะครับ อ่าครับ ยี่สิบสามครับทุกคน โอเคครับ โอเค ครับสอนอะไรได้ยี่สิบสี่ครับเพิ่มหนึ่งนะครับ โอเคครับข้อที่ห้ากับข้อที่หกนะครับ จะรู้ทันทีนะครับว่าคุณรายได้เท่าไหร่ครับทุกคนข้อที่ห้าไปครับคอรนอคือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาคูณกัน โอเคครับ สามคูณเจ็ดนะครับอ้าวไม่ใช่ครับไม่ใส่ สี่ประมาณเท่าไหร่นะ โอเค โอเคครับเจ็ดนะครับหาคอรนอครับคูณสามคูณสี่ครับยี่สิบเอ็ดคูณสี่นะครับ คูณเลย ครับจะได้คือกลับแปดสิบสี่คอรนอคือแปดสิบสี่ยากหน่อยนะ โอเคนะครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับเป็นสามครับ สาม โอเคครับอันนี้น่าจะเป็นอันนี้คือคือสอนครับน่าจะสอนครับเขียนเลยโอเค อ่ะ ไปข้ออื่นครับเดี๋ยวผมจะให้รอดนะครับข้อครับ นี่นะครับนี่มา นี่เลยนะครับ ขีดบวก โอเคนะครับแล้วก็เป็นคอรนอครับ สามครับคุณ คน อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
สอนเหมือนกันนะตอนมืดอ่ะ
โอเคครับก็จะเป็นนะครับ สามคูณหกนะครับเป็นโอเคครับสิบเอ็ดนะครับสิบแปดคูณสิบนะครับ อ่าไม่ใช่พูดผิดต้นแล้วก็หาคอรนอครับคือ คูณสองครับแล้วก็คูณสามครับคูณห้านะครับทุกคนแล้วก็เอาสองสามคูณสองได้หกนะครับแล้วก็ หกสิบแปดครับสิบแปดนะครับ อันนี้ น่าครับได้ศูนย์นะแต่ ไม่รู้ครับน่าจะเป็น น่าจะเป็นจักรปอน แปด คูณห้าไม่ได้ ไม่ใช่นะ หนึ่งสองสามสี่ อ๋อต้องเป็นสิบนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งร้อยครับข้างล่างคือหนึ่งร้อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ทำไมมันเยอะอะไรขนาดนี้ ครับผมศึกษามาแล้วว่าหน้าสุดท้ายมันต้องเขียนอ่าอันนี้มาด้วยครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราผมไปหน้าต่อไปกันเลย ข้อนี้นะครับข้อนี้ต้องทอนด้วยนะครับทอนครับว่าอะไรได้เท่าไหร่ครับทุกคน ผมจะติดกระดาษ อีกทีละแผ่น อ่ะอ่ะลอนทอนเขาบอกว่า ลอนทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำในขั้นตอนเดียว นะครับ โอเคนะครับผมรู้คำตอบแล้วคือครับสิบสี่นะครับคูณสิบ สิบสี่หนึ่งสิบสี่สิบสองสองยี่สิบแปดสิบสามสิบสี่สามสี่สิบสองครับเราเขียนเลยหนึ่งสามนะครับโอเคนะครับ อันนี้ครับคือสามครับเจ็ดดับสิบสี่ โอเคผมเฉลยหมดเลยอันนี้สิบเอ็ดนะครับ นี่อันนี้สามครับกับสี่นะครับ อ่านะครับเขียนทอนด้วยครับข้างหลัง โอเคครับอันนี้ครับก็จะเป็น โอเคอันนี้คือเอาเก้าทอครับสองห้าโอเคนะครับข้อนี้ก็เป็นเจ็ดนะครับห้าแล้วก็อ๋อไม่พูดผิดห้าครับโทษที เจ็ด เก้าครับ โอเค ครับโอเคนะครับข้อหกนะครับก็จะอืมมันมัน easy มากเลยครับทุกคน อืมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมโอเคเห็นอยู่ โอเคครับห้าคูณหกนะครับได้สามสิบนะครับเขียนลงไปเลยครับแล้วก็ต้องทอนด้วยทอนด้วยไหนต้องทอนทอนด้วยสามครับเอาไม่หารสามครับ อันนี้เอาเอาสิบสองคูณนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องทอนเลยครับ เหมือน โอเคครับ ข้อนี้ครับเป็น ข้อนี้ครับคือโอ้ย ถือก็ โอเคนะครับข้อที่แปดนะครับ สี่คุณนั่นเอาอ่าสี่หาเอ้ยต้องเอาแปดหาครับสี่นะครับ กับ สี่กับหกครับต้องเอาแล้วก็อีกแต้มมันก็ต้องเอาสองหา ผมเปิดเดี๋ยวตอนนี้ครับรอแป๊บนึงนะครับไปชิมขอเช็ดอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนครับ เปิดแอร์ก่อนเรา จะเปิดแอร์นะครับ โอเคนะครับ มา ข้อที่อ่าเก้าครับ เป็นนะครับสามสิบ นะครับ เป็นเอาสิบหารเหมือนเดิมเลยครับสามสิบคูณสามครับสิบคูณสามได้สามครับ สิบคูณห้าได้ห้าก็เขียนลงไปเลยครับแบบนี้เองครับ มาดูใกล้ๆครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับข้อที่เจ็ดเอ้ยข้อที่สิบนะครับ เอ่อสามนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะเดี๋ยวผมขออ่าเว้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมสุดท้ายได้ครับผมต้องมาต้องมาอธิบายใหม่ครับ อืมเท่าไหร่นะ เออเดี๋ยวค่อยมาอธิบายใหม่ข้อนี้ไปก่อนโอเค เว้นเขียนไงเราก็ไม่รู้ อ่ะถ้าเราเว้นนะครับเราเขียนนะครับแบบนี้นะครับเครื่องหมายสัญลักษณ์ สวนใส่หรือเปล่าโอเคนะครับข้อนี้ครับเป็นนะครับเก้าครับ เอ้า ต้องขยับก้อนมาอีก โอเคครับ หกคูณแปดนะครับได้แปดนะครับเอ้ยหกคูณ หกคูณแปดได้สี่สิบแปดเขียนเลยหกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่เขียนเลยเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขยายก้อนหน่อย ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นนะครับ เอาเจ็ดหารนะครับเป็นสองกับเก้าครับทุกคน ผมจะหาแบบ นั่นเอาหาคารนอครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ สามครับคูณยี่สิบนะครับอันนี้เอาสามหารนะครับอันนี้เอาห้าหารนะครับทุกคน ไม่ใช่อาหารนะครับพูดผิดห้าสาม ครับเอาสามห้าครับอันนี้ยี่สิบ อันนี้ครับเป็นเก้าคูณสี่นะครับ อันนี้เป็นเจ็ดนะครับโอเคครับอันนี้เหมือนเดิมเลยครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวครับจริงๆจะเอาไปตัดต่อคลิปนะครับในแอป แคปแนป นะครับ โอเคนะครับอันนี้ครับก็จะเป็น ขีดบวก ขีดเท่ากับนะครับ ไม่ใช่ครับโอเคผิดแล้ว ครับผม ผมเอาอันนี้ครับ โอเคครับข้อที่อันนี้ครับเอาหกนะครับ หนึ่งเก้าโอเคนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นข้อที่สองครับของ E เก้าแปด A นะครับทุกคน เขียนเลยครับขีดบวกขีดเท่ากับขีดโอเคครับแล้วก็มาหาคารนอครับเก้ากับสิบห้าครับได้สามครับเขียนเลยนะครับสามคูณได้เก้าก็เขียนสาม สามโอเคนะครับอันนี้ครับเป็นสามคูณสามได้เก้าครับนี่เป็นสี่สิบห้านะครับผมจะเฉลยเลยครับผมจะเขียนเร็วๆโอเค ให้มันชัดๆสวยๆครับห้า อ่าโอเคครับ เราต้องเช็คว่าตัวไหนลืมนะครับผมน่าจะไม่ลืมแล้วนะครับโอเค โอเคครับ ข้อที่ สามนะครับเขียนเลย นะครับ หกนะครับคูณสองนะครับอันนี้ครับอันนี้ถ้าจะคอเราสามส่วนหกนะครับผมจะเฉลยครับผมจะไม่เขียนครับผมจะ เขียนแค่คอรนอตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับผมไม่สนใจนะครับทุกคน สามครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบปกตินะครับปกติทุกคนต้องทำ แปดกับแปดกับสิบสองแล้วก็ทอนได้อีกเลยครับ โอเคครับอันนี้ครับ ขีดบวกขีดเท่ากับขีดโอเค นะครับ อันนี้ครับผมจะเขียนอย่างเดียวอันนี้เฉลยคณะคือห้าสิบเอนะครับ เขียน เขียนโอเค อันนี้ผมอยู่แต่บ้านใหม่ครับบ้านเก่าเรายังไม่ได้อยู่เลยนะครับเดี๋ยววันมาผมจะพาไปอยู่บ้านเก่าครับดูซิว่าบ้านเก่ามันจะอ่าอะไรไหมส่วนให้ตาอยู่บ้านหลังนี้ครับ ดูแลบ้านหลังนี้ครับอยู่สองวันนะครับ น่าจะวันพุธกับพฤหัสน่าจะวันพฤหัสกับวันศุกร์เนาะ เออใช่นะ ตอนสักหกโมงก็กลับไปบ้านสำรองต่อ ครับขยับอันนี้มาอีกมองไม่เห็น นี่นะที่ทันอ่ะ โอเคนะครับ ข้อที่ห้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมวงกลมไว้นะครับข้อที่ห้า ห้าโอเค ขีดบวกขีดเท่ากับนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะสอนนะครับทั้งวงผมจะสอนนะครับประมาณเจ็ดแผ่นนะหดเราจะสอนนะครับทุกหดแผ่นแปดหน้าทุกพอครบแปดหน้าครับผมจะตัดต่อคลิปครับแล้วเริ่มอันใหม่นะครับโอเคนะครับ อุ้ยมันสั่นสิบนะครับคูณหนึ่งเท่ากับสามโอเคนะครับหยาบสามสามข้อนอกคือสามสิบนะครับทุกคน โอเคครับอันนี้ครับคูณสามมาสามคูณสิบได้สามสิบครับ ห้ามลืมตัวหน้าเด็ดขาดครับผมเอ้าผมลืมครับตัวนี้ ตัวนี้โอเคนะครับตัวจะเซตนะครับเซต ครับ เซตโอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่ลืมครับโอเคนะครับ เจ็ด โอเคครับ มันเหมือนนะครับครูว่าน่าจะผิดนะ เราว่านะครับมันต้องเขียนดัดมันต้องเขียนตัวนี้ครับถึงจะได้ครับ โอเคครับยี่สิบเอ็ดครับคูณสิบเอ็ดโอเค สามสิบสองนะครับ ผมจะรวมจะรวมคิดนะครับ โอเคนะครับ ขีดไปขีดเท่ากับขีดโอเค อันนี้ครับผมจะห้าคูณสิบเท่ากับเจ็ด นี้นี้น่าจะอ่า ร้อยอันนี้มันยากเกินไปแต่ผมขอเว้นเว้นไว้สองข้อแล้ว โอเคมันยากเกินไปครับโอเคเหมือนเดิม ครับอันนี้ก็เป็นครับหนึ่งสองครับอันนี้ครับผมจะเขียนเร็วครับทุกคนเขียนตามเราครับทุกคน นะครับสองสามอันนี้ โอเคครับเขียนเฉลยผมจะหน้านี้ผมเฉลยเลยนะครับเพราะว่าดิฉันต้อง เสร็จครับจนต้องเสร็จนะครับทุกคน เสร็จไวมากนะครับ ฉันต้องเสร็จไวนะครับ โอเคครับ สิบสามคูณอันนี้ไม่ใช่อันนี้สามสี่ผิดให้ลบนะครับห้ามเขียนทับครับถ้าเขียนทับครับครูจะให้คะแนนนะครับไอ้ครูจะไม่ให้คะแนนพูดผิดนะครับ อ่าสี่นะครับโอเคผมจะเฉลยเลยนี่ห้า เฉลยเลยครับ อันนี้ครับเว้นไว้สามข้อแล้วอันนี้ไม่ต้องเว้นหรอก โอเคนะครับห้านะครับอันนี้ครับอันนี้ไม่ต้องเว้นนะครับผมรู้ก่อนเดี๋ยวคนรู้ เอ้ยผมเตะโอเค ข้อนี้อ่ะเหมือนเดิมสอนห้า โอเคครับ ข้อนี้นะครับก็ เหมือนเดิม ข้อนี้นะครับ หาด้วย โอเคครับ ข้อนี้ครับ แปดครับ เอาแค่นี้ครับ เป็น หนึ่งนะครับ แปด ครับอันนี้ก็จะเป็น สิบสี่อังไม่ใส่ผิด โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในการทำการบ้านนะครับ อันนี้ใช้เวลาทำไปยี่ยี่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับภายในตนครับ
โอ้โหแต่ฉันโคตรนาน
โอเคครับเพราะว่าผมสอนครับเดี๋ยวครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ชื่อซ่อนบ้านพี่เตชินด้วยเลยครับบ๊ายบาย
อะไรช่องบ้านน้องชามิน
เอ๊ะ ซ่อนบ้านน้องซามินนะครับพูดผิดนะครับทุกคนเป็นกันบ้านเลยครับ สำหรับแค่นี้ลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เนี่ยครับการบ้านนะครับเนี่ยครับ
แล้วก็ที่สอง
โอเคสำหรับแค่นี้ครับผมขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนการบ้านก็เยอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวลาไปแค่นี้ครับการบ้านก็เยอะครับใช้เวลาต้องทำไปยี่สิบนาทีเนี่ยขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย